สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง Jakkapun Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่กับ ผมแล้วก็รถ คู่ใจของผมนะครับคันนี้ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำ ห้วยตะเคอหรืออ่างเก็บน้ำบ้านหมันนะครับ ตามคำเรียกร้องนะครับว่ามีคนอยากให้ผมเนี่ยนะครับทำการรีวิวพัดลมไฟฟ้ารถคันนี้นะครับ เป็นรถ All New D-max เครื่อง สองพันห้าร้อย วี จี เอส Turbo นะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะ มาทำการรีวิวพัดลมไฟฟ้าตัวนี้ให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ ครับผมนี่ก็เป็น พัดลมไฟฟ้านะครับที่ผมได้ติดตั้งลงไปนะครับ เดิมๆก็จะมีพัดลมฟรีปั๊มเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยอันนี้ผมก็ เปลี่ยนเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ นะ เราจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับเวลาที่เราจะติดพัดลมไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะ บอกเลยนะครับอันดับแรกนะครับ ที่เราจะต้องเปลี่ยนก็คือจะเป็นถังพักน้ำนะครับเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ ใส่เป็นของอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าเราจะไม่สามารถใส่ของเดิมได้นะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยมันจะยึดกับโข่งบังลมที่เป็นพลาสติกสีดำๆนะครับที่เป็นของเดิมเนี่ยจะต้องยึด แต่เราใส่พัดลมไฟฟ้าเนี่ยมันจะไม่มีที่ยึดนะครับฉะนั้นเราต้องหา ถังพักน้ำใหม่นะครับ นะต่อมานะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ เราจะต้องมีชุดสายไฟนะครับ อ่านี่นะครับจะเป็นชุดสายไฟของผมนะครับ อ่า ก็จะเดินไว้ประมาณนี้นะครับ นะ ส่วนพัดลมไฟฟ้าผมจะทำสีเป็นสีน้ำเงินนะครับอ่าเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูจะเห็นหรือเปล่า อ่านี่นะครับ ไม่ผมไม่รู้นะครับว่าจะกลับหัวหรือเปล่านี่ ก็สวยๆเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นร้านที่ผมสั่งมานะครับร้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายฝั่งนี้ให้ดูจะได้ไม่กลับหัว ก็ต้องขออภัยนะครับผมก็ถ่ายทำคนเดียวนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับสอง สองใบพัดเลยนะครับ ก็ตรงรุ่น All New D-max นะครับ ครับผมผมก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับที่ผมนะครับไม่ได้ถ่ายทำตอนนี้ผมเนี่ยได้ทำการติดตั้งเอาไว้นะครับ นะเพราะว่า ก็ต้อง ใช้เวลาพอสมควรนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับผมก็จะ มาบอกวิธีการคร่าวๆนะครับ สำหรับ วิธีการติดตั้งเนี่ย มีคนสอนหลายคลิปนะครับใน YouTube ท่านสามารถไปหาได้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นชุดดีเลย์ที่ติด แถมมากับตัวพัดลมไฟฟ้านะครับผมได้มาเป็นแบบนี้นะครับ อ ของผมเนี่ย จะเป็นพัดลมไฟฟ้าที่มีสองสเต็ปนะครับก็คือจะมีเบอร์เบาแล้วก็เบอร์แรงนะครับ มาดูที่การต่อสายไฟนะครับ เราจะต่อสามเส้นนะครับ อ่า เส้นแรกนะครับอ่าเส้นนี้นะครับ อ่าเส้นนี้ เราจะต่อกับ คอมแอร์นะครับตรงที่มือผมจับอยู่นะครับเส้นนี้นะครับ อ่าสำหรับสายต่อมานะครับจะเป็นสายสีขาวเส้นเล็กเส้นนี้นะครับตรงนิ้วชี้ผมชี้นะครับ อ่าเส้นนี้จะเป็น แรงดันน้ำมันเครื่องนะครับอ่าเส้นนี้นะครับ แล้วก็เส้นสีขาวใหญ่นะครับเส้นนี้นะครับตรงมือผมชี้นะครับอ่าเส้นนี้นะครับสีขาวใหญ่เนี่ย อ่าเส้นสีขาวใหญ่ตรงนี้เราจะต่อ อ่ามันเป็นสวิตช์ on นะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับว่าการต่อต่อยังไงนะครับจะดูอ่าชัดกว่าตรงนี้นะครับตรงนี้ก็สายไฟ อ่าผมได้พันหมดแล้วนะครับอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ครับผมสำหรับ ความพิเศษนะครับของพัดลมไฟฟ้ารถของผมที่ได้ติดตั้งนะครับก็คือ จะเป็นพัดลมไฟฟ้าสองสเต็ปนะครับก็คือจะมีเบอร์ low แล้วก็เบอร์ high นะครับจะเป็น speed เบาแล้วก็ speed แรงนะครับ ปกติที่เขาใส่กันเนี่ยนะครับก็จะเป็น พัดลมไฟฟ้าเนี่ย speed เดียวนะครับก็คือจะหมุนแรงตลอดเวลาเลยนะครับ พัดลมเบอร์ low นะครับก็คือพัดลมหมุนเบาเนี่ยนะครับก็จะติดหลังจากรถเนี่ยสตาร์ทเครื่องนะครับพัดลมจะทำงาน เป็นเบอร์เบานะครับ แล้วก็เป็นพัดลมเบอร์แรงนะครับหลังจากที่เราเปิดแอร์นะครับเดี๋ยวผมจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ ครับผมเมื่อกี้นะครับผมลืมแจ้งไปนะครับว่า มันยังเหลือสายไฟที่ต่ออีกสามเส้นนะครับก็คือเป็นสายกาวนะครับ สายที่หนึ่งนะครับสายนี้เป็นสายใหญ่เลยนะครับผมก็ ต่อเข้ากับโครงรถนะครับ ตรงแถวแถวหม้อน้ำนี่แหละ นะครับอีกสายหนึ่งเป็นสายกาวอีกเส้นหนึ่งนะครับก็ต่อที่ขั้วลบ ของแบตเตอรี่เลยนะครับ แล้วสายสุดท้ายก็คือเป็นสายเข้าไฟบวกของแบตเตอรี่นะครับสายนี้นะครับ ครับผมตอนนี้ได้สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับอ่าตอนนี้ก็เป็นพัดลมเนี่ยเป็นเบอร์เบอร์ low นะครับเพราะแอร์ไม่ทำงานนะครับ อ่าเรารอดูนะครับ อ่านี่นะครับเมื่อคอมแอร์ทำงานนะครับพัดลมก็จะ เปลี่ยนสเต็ปเป็นเบอร์ high นะครับอ่าก็จะสลับกันไปสลับกันมาแบบนี้นะครับ อ่าก็ดูแบบ เท่ไปอีกแบบนะครับอ่าเดี๋ยวให้ให้ดูไกลๆบ้างนะครับ อ่าก็จะได้ยินเสียงพัดลมนะครับก็ ก็ดัง ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่นะครับผมก็ว่าน่าจะพอๆกับรถเก๋งเลยนะครับ อ่านี่เป็นเบอร์เบานะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นเบอร์เบอร์แรงนะครับเบอร์ high นะครับ อ่าสำหรับ relay ชุด ฟิวส์ต่างๆก็อยู่ตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้เลยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ครับผมผมก็จะมาพูดถึงอ่าข้อดีของพัดลมไฟฟ้านะครับ อ่าอันแรกเลยนะครับก็เป็นการลดภาระเครื่องนะครับเพราะว่าพัดลมฟรีปั๊มเนี่ย มันอาศัยกำลังเครื่องในการหมุนนะครับส่วนพัดลมไฟฟ้าเนี่ยใช้ไฟฟ้าในการหมุน นะครับ อ่าต่อมาก็คือ อ่าข้อดีแอร์เนี่ยจะเย็นเร็วมากนะครับเพราะว่ามันระบายความร้อนได้ดีมากดูดความร้อนดี ระบายความร้อนจากหม้อน้ำเร็วระบายความร้อนจากแผงแอร์เร็วนะครับ พัดลมเนี่ยจะปั่นแรงมาก นะครับแล้วก็ ความร้อนของหม้อน้ำอันนี้ประเด็นหลักเลยนะครับ ถือว่าเอาอยู่เลยนะครับสำหรับพัดลมไฟฟ้าเนี่ย ตอนที่ผมใช้พัดลมฟรีปั๊มเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยผมวิ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ กว่าไปแตะ หนึ่งร้อย องศานะครับ ถ้ารถเรามีจอสมาร์ทเกจมันจะจะวัดค่าอุณหภูมิหม้อน้ำได้นะครับ เราจะเราจะเห็นนะครับ ส่วนหลังจากติดพัดลมไฟฟ้าเนี่ยวิ่งประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ อุณหภูมิอยู่ที่ แปดสิบสอง แปดสิบสาม องศาแค่นั้นเองนะครับ ถือว่าเย็นขึ้นมากๆเลยนะครับ นะแล้วก็ ถ้าเราวิ่งประมาณ หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด ประมาณเนี้ยนะครับ แต่ไม่ใช่กดคันเร่งเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความร้อนก็จะอยู่ที่ ประมาณ แปดสิบเจ็ดถึงแปดสิบแปด องศา ก็ถือว่าเอาอยู่เลยนะครับสำหรับพัดลมไฟฟ้าเนี่ย นะครับสำหรับข้อเสียก็ คือจะ กินไฟขึ้นนิดนึงนะครับ กินไดชาร์จอีกนิดนึง ผมว่าไม่น่าใช่ปัญหานะครับ เพราะว่า รถเก๋งเนี่ยเขาก็ติดมาจากโรงงานนะครับ แบตก็ลูกเล็กกว่ารถกระบะ ไดชาร์จก็ลูกเล็กกว่ารถกระบะ ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับสำหรับข้อเสียด้านกินไฟนะครับ สำหรับร้านที่ผมสั่งนะครับ ชื่อว่าร้าน pc no limit นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านนี้ไว้นะครับ ก็ ดีมากๆเลยร้านนี้นะครับ ผมก็ไปสอบถามมาหลายเพจหลายร้านทั่วประเทศไทยเลย มาจบที่ร้านนี้นะครับ เป็นร้านเล็กๆนะครับ ก็ไม่ใช่ร้านใหญ่อะไรนะครับ อ่าสอนวิธีติดตั้ง ทุกอย่างเลย บางร้านเนี่ยไปสอบถามเนี่ยเขาแทบที่จะไม่สอนเลยนะครับ มีแต่จะขายสินค้าให้กับเรา ร้านเนี่ยบริการดีมากมีประกันด้วย ส่วนราคาเนี่ย ผมดูแลถูกกว่า ร้านอื่นอีก เยอะเลยนะครับ ถูกแน่นอนร้านนี้ นะครับ ลองไปสอบถามได้เลยนะครับ อ่าสำหรับ คลิปนี้นะครับ ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับช่อง Jakkapun Channel ของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปนั้นผมจะพามาทำอะไรติดตามชมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ